พ่อค้าแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่นเยอะจริงๆนะฮะว่ารอบนี้สลากเหลือค่อนข้างเยอะแต่ไปไปมาตัวเลขที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของน้าค่อมเกลี้ยงฮะ
อืม
เกลี้ยงเนี่ยหลายต่อหลายแผงตัวเลขหายหมดเลยฮะที่เกี่ยวกับน้าค่อมเอายกตัวอย่างลพบุรี
ครับ
ตัวเมืองลพบุรีดูสิเหลือบานเลยเหลือเพียบเลยแต่คนมาหยิบมาจับมาดึงมาเลือกเลขที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของน้าค่อมไม่ว่าจะเป็นอายุน้าค่อมไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดน้าค่อมน้าค่อมเกิดเป็นอะไรนะสองพันห้าร้อยเอ็ดหรือสองห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
ศูนย์หนึ่งก็ไม่เหลือ
อืม
สองห้าก็ยังไม่เหลือแต่ส่วนใหญ่เราจะเลือกศูนย์หนึ่งหรือวันอายุของน้าค่อมน้าค่อมเนี่ยอายุหกสิบสามคนก็กวาดเรียบร้อยหมดเลยหกสามหมดแล้วฮะรวมถึงหกสี่ด้วยนี่คือขายดิบขายดีกว่าหลายงวดที่ผ่านมาโดยเฉพาะเลขศูนย์หนึ่งกับเลขหกสามที่ว่านี้นะฮะเดี๋ยวฟังฟังเลยจากปากแม่ค้า
มีมาหาเลขน้าค่อมกันเยอะไหม
อ่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่ค่อยเยอะ
ค่ะเพราะว่ามันเพิ่งเมื่อเช้านี่ไง
แต่มี อืม
ยังไม่
เลขเลขเลขที่เขามาหากันเลขอะไร
บางทีมังกรสองเก้า
สองเก้า
แล้วก็แปดเก้าเก้าแปด
อ่า และเลขน้าค่อมมาเลขอะไร
อะไรละหกสามหกสี่
หกสามหกสี่อ๋อที่มาหามาหาเลขไอ้หกสามคืออายุใช่ไหม
อายุค่ะ
อ๋อมาหาอายุ แต่ก็ยังเยอะไหม
ยังยัง
ยังไม่เยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะหากันเยอะละวันนี้พอมีมาหากัน
อืม อืมมาหากันอยู่ หรือว่าก็มาหากันเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วมีขายป่ะครับเนี่ยตอนนี้
ฮะ ก็มีเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเนี่ย
เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นปีเกิดไม่ว่าจะเป็นอายุของน้าค่อมเกลี้ยงหมดแล้วฮะนอกจากนี้ยังมีอะไรอีกนะ
อืม ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเหรอฮะ
เป็นทะเบียนรถคันที่เคลื่อนย้ายร่างน้าค่อมจากโรงพยาบาลไปวัดอะค่ะ
อืม
โอ้มีคนไปถามหาเหมือนกันเลขดังมากคุณผู้ชมค่ะกลายเป็นว่าทะเบียนรถคันที่เคลื่อนย้ายไปสี่สี่แปดเก้า
ครับครับ
อืม
แผงไหนยังมีบอกดิฉันหน่อยนะ
เอาเหรอฮะ
ไม่เจอเลย
หมดแล้ว
เลขแปดเก้าเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าเกลี้ยงเลยค่ะคุณผู้ชมอีกคันหนึ่งก็คือสี่แปดหนึ่งสอง
อื
คนถามหากันใหญ่เลยนะคะแต่ว่าตามแผง
ม
ถ้ายังมีเนี่ยติดหน้าแผงเลยฉันแนะนำแผงค้านะ เออแนะนำว่าให้ติดหน้าแผงไว้เลยนะคะ
ฮะ
อืม
เออคันนี้
อันนี้คือรถนำ
คันนี้สี่แปดหนึ่งสองอ่ะเป็นรถนำนะคะแล้วก็อีกคันหนึ่งคือสี่สี่แปดเก้า
อ๋อ
ครับ
ไหนอะมองไม่ทันอะ
ทันไหมคะ เออนี่แหละกลายเป็นเลขที่คนถามหากันมากที่สุดนะขณะนี้เลย
สายตาไม่ดีด้วย คือคนก็หวังว่าน้าค่อมจะสร้างปาฏิหาริย์
อืม
นะฮะในช่วงสุดท้ายซะหน่อยนะ
เออ
ค่ะ
ครับ
อ่ะมาค่ะคุณผู้ชมไหนๆก็พูดถึงเรื่องของตัวเลขและวันนี้วันที่ หนึ่ง
หนึ่งพรุ่งนี้ถึงจะ
อืม
ปกติมันจะออกวันที่หนึ่งใช่ไหมแต่
ออกถูกไหม ใช่ฮะ
ครับ
วันนี้วันแรงงานเราให้แรงงานทุกท่านพักผ่อนนอนฝันได้อีกคืนหนึ่งคุณผู้ชมและพรุ่งนี้เรามารวยไปพร้อมกันส่องข่าวเด็ดกันค่ะ
นี่วันนี้มาทำอะไรกันนะ
พาไปกันที่กำแพงเพชรก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้ยอลังการ
โอ้ยทำเป็นเล่นไป
เออ
นี่ ชาวบ้านบอกเหมือนเหมือนจริงๆค่ะแล้วไม่ใช่แค่เหมือนแค่งวดนี้เหมือนมาตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับต้นมะพร้าวที่งอกออกมาลักษณะคล้ายกับพญานาคชาวบ้านในพื้นที่คลองขลุงกำแพงเพชรนะคะคือต้นนี้เกิดที่บ้านของคุณพี่สมพรเขาอยู่บ้านเลขที่สามสิบคุณพี่สมพรอายุห้าสิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่สามสิบหมู่สี่เนี่ยบอกว่างวดที่แล้วหกห้ารวยกันยกหมู่บ้านแล้วถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
อืม
อ๋อเนี่ยคือถูกด้านบนด้วยนะคะคุณผู้ชมโดยเขาบอกว่าตอนที่มาขอกันเนี่ยทั้งตัวเองทั้งเพื่อนบ้านโอ้โหพูดเป็นเสียงเดียวกันว่างวดนี้ยังไงต้องรวยแล้วครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมมากันอีกรอบหนึ่ง
เอาแล้วมาแล้วงวดนี้มาแล้ว
บอกโอ้ยขอเถอะจ้าขอโชคขอลาภหน่อยเถอะอยากจะให้รวยกันยกหมู่บ้านอย่างงวดที่แล้วได้ไหมแล้วก็เอาข้าวเอาของมาถวายกันจังหวะที่ทาแป้งลูบๆไปอยู่เนี่ย ฟังช่วงนั้นหน่อยค่ะ
ถูกเขามันไม่ติดอ่ะ อ๋อไม่ลม
ดูตะกี้เนี่ยตรงเนี้ยสี่
เพลงเทแฟงเราเห็นแล้วว่าเป็นเก้า
เพลงดู
อ้าวดวงใครดวงมาเจ็ดสามก็ได้นะ
ถูกใครถูกมัน เราทำไมเห็นเก้าสองตัว
สามเนี่ยมีสามเนี่ย
สามขึ้นตลอดเลย เอ๊ะ
ยัง
ไม่ถูกเขามันไม่ติดอ่ะ
โอ้ไม่ได้
แล้วเดี๋ยวหลังวันที่สอง
อืม
ดิฉันจะเอาข่าวมาบอกคุณผู้ชมนะคะว่าชาวบ้านที่เขากำลังส่องกันอยู่เนี่ยในบ้านของคุณสมพรเนี่ยโชคดีหรือเปล่าค่ะ
ครับ เออเอาไปส่องกันต่อครับ คุณผู้ชมพาไปดูที่บ้านเลขที่ สองศูนย์หนึ่งทับสี่ หมู่สิบ ริมถนนเลียบสนามบินตรัง ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองตรังกันหน่อย เพราะว่าเจ้าของบ้านไปเจอสิ่งนี้ครับ ลักษณะเป็นเห็ดนะ ขึ้นมาโอ้โห
อุ้ย
สีเหลืองทองอร่ามเลยออกดอก
หน้าแปลกๆ
ผุดขึ้นมาแล้วเขาผุดขึ้นมาจากกระถางอะไรรู้ไหม ต้นไม้มงคล นี่คือลิ้นมังกรนะครับ
ค่ะ
นี่เจ้าของเขาปลูกเอาไว้ แล้วตอนแรกนับได้ประมาณสัก สิบเอ็ด ดอกฮะกำลังผุดขึ้นมาในกระถางอีกจำนวนมากเลยที่ยังไม่บานบางส่วนเนี่ยที่บานก่อนหน้านี้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาไปแล้วครับ เจ้าของบ้านคือร้อยตำรวจตรีวัชพลเกลี้ยงจุ้ยหรือว่าหมวดจุ้ยอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดตรัง ก็บอกว่าช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยเห็นเห็ดชนิดนี้ก็ถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดู ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเออเป็นเรื่องบังเอิญตามธรรมชาติ ในใจยังคิดว่าอืมนิดนึงอาจจะเป็นโชคเป็นลาภก็ได้ เพราะว่าเห็ดสีทองอร่ามแบบนี้ไม่ค่อยมีใครเคยเห็นนะครับ ขณะที่คุณวิชัยวิทย์ศรีเรืองหรือว่าโกยาอายุ หกสิบสอง ปีชาวตำบลบางรักอำเภอเมือง คนนี้เขาเป็นเซียนหวยฮะก็มาพร้อมกับชาวบ้านเลยหลังทราบข่าวเอาธูปเทียนหมากพลูเนี่ยมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลพระภูมิของบ้านหลังนี้ก่อน แล้วก็ไปล้อมวงจุดธูปเก้าดอกตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้มีโชคลาภตามความเชื่อฮะจากนั้นปักธูปล้อมดอกเห็ดเอาไว้ เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูเห็นไหมเป็นเห็ดสีเหลืองทองแบบนี้ครับบางคนก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปแล้วก็ส่องดูบริเวณดอกเห็ดนะฮะหลังจากนั้นขออธิษฐานครับให้ได้รางวัลในวันพรุ่งนี้ก็คือสองพฤษภาคมฮะขณะที่อีกจุดหนึ่งคืออาสมฤาษีเนรท่าพุทธคุณบริเวณถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าปทุมธานีบางปะอินยังคงมีประชาชนเนี่ยเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพนับถืออย่างต่อเนื่องเลยแล้วจุดนี้ก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันบริเวณอ่างน้ำมนต์ที่ศาลาบุญช่วยหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับอย่างคนหนึ่งก็คือคุณชริดาพัฒจินดาทรัพย์นะฮะอายุ ยี่สิบแปด ปีคนนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพาครอบครัวมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาสมฤาษีเนรเนี่ย
ก็มากราบไหว้ปกติอะค่ะ
ไม่ใช่ครั้งแรกแต่มารอบที่สี่แล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วรอบนี้ก็ให้ท่านฤาษีเนรท่าพุทธคุณเจ้าสำนักเนี่ยได้เจิมกระเป๋ากับโทรศัพท์มือถือเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่แต่พอดีว่าวันนี้
โอ้โหเป็นกระจุกเลยทีนี้
ด้วย อืมแล้วทีนี้ตัวของคุณชริดาเนี่ยบอกว่ามาหลายครั้งเพราะว่าศรัทธาจริงๆครั้งแรกเนี่ยเป็นเพื่อนส่งลิงก์ข่าวมาให้ก็ลองมาดูปรากฏกลับไปธุรกิจที่ทำอยู่เออมันดีวันดีคืนครับ
เติมกระเป๋าแล้วก็เจอมือถือค่ะ
อ๋อแล้วคุณพี่ประกอบอาชีพอะไรครับเนี่ย
อ่าขายของออนไลน์ค่ะเราทำครีมขาย
เป็นไงบ้างครับจากเข้ามาเนี่ยสี่ครั้งแล้วหลังจากที่
ก็ คือตอนแรกอะมีคนเขาส่งลิงก์มาให้แล้วทีนี้เราก็ ก็ไม่เป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรเรื่องพวกนี้เราก็เลยลองมาดูพอลองมาดูแล้วมันเปลี่ยนไปจริงๆมันอันนี้จริงๆคือมันเปลี่ยนไปหน้ามือหลังมือจริงๆค่ะ
ครับ แล้ววันนี้ก็เลยมาเสี่ยงโชคดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ด้วย
ใช่
ชอบเลขอะไรพี่ครับทั้งสองตัวในอ่างน้ำมนต์ชอบเลขอะไรพี่
สี่เก้า
สี่เก้านะ
เออมาถึงตอนกับคู่นี้พอดีฮะ
อื มอ่ะ